สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
BMW Test and Talk by Europa คลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิวรถ BMW Series 6 630i GT M Sport ให้ได้ชมกันค่ะพี่น็อต
ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากข้างหน้ากันเลยนะครับ ข้างหน้านะครับจะเป็นไฟ Adaptive LED นะครับ มาพร้อมกับ High Beam Assistant ก็คือเป็นไฟสูงอัตโนมัติด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนกระจังหน้าครับจะเป็น Active Air Stream นะครับ จะมีแผ่นแฟลปเปิดปิดอยู่นะครับสามารถควบคุมอุณหภูมิของเครื่องยนต์ได้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานที่ให้
ค่ะ
performance รถที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ดีไซน์ด้านหน้าของรถเนี่ยก็จะเป็น แบบ
M Sport
M Sport แล้วก็ LCI ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าโดดเด่นด้วยไฟหน้าของเขาเลยนะคะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีครับ 258 แรงม้าครับ มาถึงด้านล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กขนาด
ค่ะ
20 นิ้วนะครับ เป็น 5 ก้านนะครับ เป็น M Sport นะ มาพร้อมกับเบรกนะครับ เบรกสีน้ำเงินนะครับ
แต่งคาลิเปอร์เบรก
เราสามารถ upsize ได้เป็นเบรก M Performance นะครับ ก็คือเป็นเบรกสีแดงนะครับ
ค่ะ มาดูดีไซน์ด้านข้างของตัวรถกันต่อเลยค่ะ คันนี้
ครับ ด้านข้างกระจกจะเป็น frameless นะครับ ก็คือแบบไร้ขอบนะครับ
ค่ะ นี
มาทำให้รถมันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
่ ค่ะ แล้วก็ประตูเป็นแบบ soft close ทั้ง
soft close
4 บานเลย แล้วก็ดีไซน์ส่วนท้ายของรถนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น
ใช่ ใช่
GT เขาเลยนะคะ
ใช่หลังคาหลังจะ slope ลงนะครับ ให้รถมันเป็นคูเป้นะครับให้เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ภายในห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็จะเป็น legroom ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ
นี่ ค่ะ บอกเลยใครนั่งด้านหลังอ่ะสบายมากๆนะคะ
ใช่ ใช่ แล้วก็มา
คนสูง 180อ่ะ
สบาย
ขายาวแค่ไหนนะคะ ก็นั่งได้
ใช่แล้วก็มาพร้อมด้วยม่านข้างไฟฟ้านะครับ
นี่เดินทางไกลก็ไม่ร้อนนะคะ แล้วเขาก็มีแอร์มาให้แบบเย็นฉ่ำเลย
ใช่ อย่างนี้ครับ
นี่ ไฟฟ้าด้วยค่ะ
มาดูด้านท้ายกันครับ ส่วนด้านท้ายรถก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะครับ สปอยเลอร์หลังก็อัตโนมัติจะทำงานด้วยความเร็วเกิน
ค่ะ
110 ไปแล้วนะครับ สปอยเลอร์หลังจะกางขึ้นมานะครับ เพื่อ aerodynamic ที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เท่ด้วยค่ะ
ใช่ ส่วนถ้าความเร็วต่ำลงมาเกิน 70 นะครับ มันก็จะคุมเก็บให้เองนะครับ หรือว่าเราอยากจะเปิดค้างไว้ก็มีปุ่ม manual ให้อยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ และจุดเด่นของรุ่นนี้เขาเลยนะคะ เปิดฝาท้ายมาห้องเก็บสัมภาระกว้างมากเลยพี่น็อต
แล้วก็สามารถพับเบาะ ได้จากด้านหลังนะครับ
ค่ะของ
ทำให้ เราเก็บสัมภาระได้มากขึ้น
ที่มีความยาวนะคะ ใส่ได้สบายเลยค่ะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่าว่าคันนี้นะคะ ตรงห้องผู้โดยสารด้านหน้าฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเขามีออปชันมีอะไรเด็ดๆบ้างค่ะ
ใช่
อ่ะ โอเค ห้องโดยสารด้านในกันบ้างค่ะ
นะครับ ครับก็จะมีพวงมาลัยที่ออกแบบที่มันเป็น M Sport นะครับก็จะทำให้ตัวเนื้อหนังนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสมันก็จะดูนุ่มนะครับแล้วก็จะดูกระชับมือ
ค่ะ นุ่มมากค่ะ มี Paddle Shift มาให้นะ คะ
Leadership นะครับ
แล้วก็
ส่วนการ
Cruise Control
Cruise Control with Stop and Go อยู่ทางด้านซ้ายนะครับทางด้านขวาจะเป็นระบบปรับระบบ
ค่ะ
Entertainment ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ คันนี้เขาก็ มีมาให้ออปชันไม่ว่าจะเป็นการรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะแอป My BMW แล้วก็จะมีในเรื่องของความปลอดภัยมาให้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ นะครับก็คือ Driving Assistant นะครับ
ค่ะ
มีพวก Lane Change นะครับมี Lane Departure Warning นะครับมี Front Collision นะครับก็คือการแจ้งเตือนการชนนะครับการแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้มันเราสามารถเปิดปิดได้ตามที่ ความต้องการของลูกค้านะครับ
ค่ะ แล้วก็ระบบแอร์นะคะ
ระบบ F4 Zone ครับส่วนการดีไซน์ด้านตรงคอนโซลเกียร์นะครับก็จะเป็นตัว Black High Gloss นะครับก็จะสีเป็นสีดำเงาก็ทำให้รถมันดูหรูหรามากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้คันนี้เขามาพร้อมกับชุดลำโพงเครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยค่ะ
Harman Kardon นะครับ
แล้วก็จุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งก็คือด้านบนนะคะ มาพร้อมกับ
Panorama Glass Roof ครับ
ค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะนี่
ใช่
เราก็เปิดรับแสงด้านนอกได้ค่ะ และนี่ก็คือรีวิวรถ BMW 630i GT M Sport ค่ะ
ครับอย่างรถคันนี้ก็ การขับขี่ก็ถือว่า performance ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังก็มีความสะดวกสบายมากขึ้นรวมถึงครั้งข้างหลังก็สามารถเก็บสัมภาระได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่ขับดีนะครับนั่งสบายนะครับก็เหมาะสำหรับ พาครอบครัว Family นะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวครับ
ค่ะ แนะนำเลย ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อ Europa Motor ได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญดีๆได้เลยที่ LINE ของ Europa Motor ค่ะ วันนี้ไอกับพี่น็อตต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ